สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมารีวิวการทำงานครับ คันนี้นะเป็นมารูยาม่า หก ดับเบิลยู ดี นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เครื่องดีเซลสามสูบนะครับ ปั๊มมารูยาม่ารุ่นใหม่รหัส หกห้าศูนย์ เอส ตอกดำเซรามิกรุ่นใหม่ นิ้วสองนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ นะครับ เครื่อง เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบนะครับ คูโบต้านะครับ สวยๆเลย แห้งๆ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีบิ้วนะครับ ไม่มีทำสีตัวรถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะขับให้ดูครับ ดับเครื่องครับ นะครับ รถสวยๆครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นครับ แรงมากครับลม อันนี้พอดีมันไม่มีน้ำนะครับ ก็เลย ไม่ลงน้ำให้นะครับ ครับวิ่งจู๊ดเลยนะ ขับเคลื่อนหก หกล้อเรียงเลยนะ ครับ แล้วเพลาเขาเป็นเหมือนไอ้พวกรถทหารด้วยนะ เห็นไหม เพลาจะข้างหลังนี่จะขับขับสองขับสี่ล้อ ข้างหน้าขับอีกสองล้อ ข้างหน้าไปขับเคลื่อนหกล้อ หกล้อเรียงของมารุยาม่าห้าร้อยลิตรตัวนี้ ครับพี่ๆไหนชอบก็ทักมานะครับ ไฟหน้ามีให้นะ ไอ้ไฟหน้าที่ฝาที่หายไปมีให้ครบเลย นะครับ สวยครับ จากญี่ปุ่น แห้งๆ